สวัสดีค่ะโบโบค่ะ
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนค่ะจะมาเปิดกล่องสินค้าตัวใหม่จาก
Matatalab EDU นะคะ
ค่ะ โดยสินค้านี้นะคะมีชื่อว่า Tale Bot Pro นั่นเองนะคะ Tale Bot Pro เป็นสื่อการเรียนรู้แบบ Hands-on Coding นะคะ ที่เหมาะสำหรับน้องๆตั้งแต่อายุ สาม ปีขึ้นไปเลยนะคะ โดย Tale Bot Pro เนี่ยจะมาในลักษณะเช่นนี้ค่ะ แกะออกมา โดยจะแบ่งออกเป็น สอง กล่องแบบนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันที่กล่องแรกของเมย์เลยค่ะ
อ่ากล่องแรกนะคะ กล่องสีส้มตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกตก็คือเขาจะใส่เจ้าตัว
ค่ะ
robot ลงไปนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราเปิดมาอันดับแรกเราจะเจอกับ user guide นะคะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ว่าจะใช้งานเจ้าตัว robot ยังไง
อ่า
นะคะ อ่าเราจะแกะกล่อง อ่าถัดมานะคะอ่านะหน้าตาแบบว่าน่ารักมินิมอล
บ้องแบล
บ้องแบวสุดนะคะ จะสังเกตนะคะ ตัวดวงตานะคะ จะค่อนข้างใหญ่กลมโตนะคะ บ้องแบวมาก รอบๆดวงตานะคะเขามีแสงไฟด้วยนะคะ ที่ทำแสดงแสงไฟนะคะ ออกมาได้หลายสี
โอ
เลยทีเดียวนะคะโบดู
้วิบวับวิบวับเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่นะคะ การที่เราเขียนโปรแกรมต่างๆ สมมติว่าเป็นการเต้นนะคะ ไฟเขาก็จะแสดงหลายๆสีนะคะอ่าถ้าอยากรู้ว่ามันเต้นยังไงอ๋อลองซื้อไปสิคะ
อืม
<laughs> อ่ะทีนี้นะคะ เจ้าตัวด้านหลังนะคะ เป็นการ coding นะคะ เขียนคำสั่งป้อนคำสั่งได้นะคะว่า
อืม
อยากจะให้เจ้าตัว robot ตัวนี้เคลื่อนที่ไปยังไง อย่างเช่น ถ้าเราอยากให้เขาเดินไปข้างหน้า เราแค่กดปุ่มนะคะ ลูกศรขึ้น มีเสียงนะคะ บ่งบอกให้เรารู้ด้วยนะคะ ว่าเรากดปุ่มตัวนี้ไปนะคะ และอีกอย่างก็คือมีไฟแสดงสถานะด้านบนด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ไฟสีเขียวแสดงว่าเรากดคำสั่งเดินหน้าไป
อ
อ่า
ื
เรากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะอ่าก็จะมีไฟแสดงนะคะ
ม
แตกต่างกันออกไป ซึ่งขึ้นอยู่กับปุ่มที่เราป้อนคำสั่งไปนั่นเองนะคะอัจฉริยะมากค่ะ
อืม
ตัวนี้บอกเลยนะคะ
แสนรู้
ฉันรู้ค่ะ ตัวนี้อย่างนะคะก็คือสามารถอัดเสียงได้ด้วยนะคะ เราอัดเสียงลงไปแล้วเราก็สั่งให้ Tale-Bot เดินไปหาคุณแม่อ่าแล้วก็ให้เขาพูดออกมาทำได้เช่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในกล่องนะคะก็ไม่ได้ให้มาแค่นี้นะคะ ก็ยังมี
ยังมี
กล่องน้อยๆตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น accessory นะคะ เสริมสำหรับเจ้าตัว Tale-Bot ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือการเติมแขนนะคะ ต่างๆ มีแขนด้วยนะคะน้องไม่ได้มาแค่แบบเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ
มีแขน
แกะออกมานะคะ สิ่งที่อยากจะให้ดูนะคะ ก็คือสายชาร์จนะคะเขาให้สายชาร์จมาก็คือเป็นสายแบบ ยู เอส บี Type C นะคะ
อืม
เอาไว้ชาร์จกับเจ้าตัว robot ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ทำงานผ่านแบตเตอรี่นะคะ
อืม แล้วมีชิ้นส่วนหลายๆสีเลยค่ะพี่เมย์คืออะไรอะคะ
อ่ะ อ่าใช่ก็จะบอกว่าเขาสามารถที่จะแปลงร่างตัวเองได้หลายลักษณะ
เฮ้ย
นะคะนะคะสมมุติว่าเราอยากให้เจ้าตัว Tale-Bot ของเราเนี่ยมีความมินิมอลนะคะ รู้สึกแบบตรงนี้มันล้นๆไปนิดนึงเติมสีสันให้หน่อยนะคะอ่านี่นะคะ
อือหือ โอ้
จะบอกว่าตัวนี้นะคะก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะอ่านี่นะคะ น่ารักทีเดียวเชียวนะคะ
น้อยแต่มาก
น้อยแต่มากใช่ค่ะ
<laughs>
อ่ะแต่ถ้าเรารู้สึกแบบเบื่อละรูปลักษณ์นี้ต้องการจะเปลี่ยนใหม่นะคะ
อ่ะ
อาจจะมีบทเรียนอะไรหรือเปล่าที่มันเกี่ยวกับแบบการเคลื่อนที่ หรือว่าเป็นแบบการขนส่งเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเครื่องบิน
เครื่องบิน
มีหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะอ่านี่มีปีกนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ มีปีกอ่าถ้าเรารู้สึกว่าการมีปีกแล้วยังรู้สึกไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เปลี่ยนเป็นหูได้ค่ะ <laughs> ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแบบเรา
โอ้
หมุนได้อ่าถูกต้องค่ะอ่าแล้วก็ถ้าเราอยากจะเหมือนแบบว่าให้ตัว
two in one
Tale-Bot ของเราเหมือนไปหยิบจับหรือว่าแบบขนย้ายอะไรสักอย่างให้เขาเคลื่อนที่
อย่าบอกนะคะ นี่คือมือ
นี่คือแขนและมือของเขานะคะอ่าเห็นไหมคะ
โอ้โห
น่ารักไหมคะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าประกบติดหยิบปุ๊บปั๊บอย่างนี้ได้ขนาดนั้นค่ะ เขาก็จะแค่แบบว่าหยิบไปเพื่อย้ายที่ดึงไปอีกที่หนึ่งได้แค่นั้นเองนะคะอ่าบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ
อืม
เพื่อแบบเป็นการสร้างตัวละครของ Tale-Bot ของเราให้มีหลากหลายลักษณะนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ จะบอกว่าเป็นแบบตัว multifunction
multifunction เลย
ใช่ค่ะอ่าเราจะหยิบออกมา นี่นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า building นะ ตัว building ตัวนี้นะคะจะสังเกตว่ามีรู
มีรู
อ่ามีรูอยู่ตรงกลางนะคะ ทั้งสองรู แล้วเขาก็ให้ปากกามาอีกสองแท่งนะคะสองแท่ง ถ้าเราเปิดฝามาปุ๊บนะคะ
อย่าบอกนะ
แล้วเราก็อันนี้ขอขอปิดฝานะคะ เสียบลงไปอ่าเสียบลงไปนะคะ แล้วก็เราก็วางไว้นี้นะคะ เจ้าตัว Tale-Bot นี้นะคะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมอะไรก็ตามนะคะ เขาสามารถวาดรูปได้ตามที่ที่เราเขียนโปรแกรมได้เลย
อู้
สุดยอด ถ้าอยากจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม อะไรประมาณนี้เราก็เขียนโปรแกรมลงไปให้ Tale-Bot วิ่ง แล้วก็วาดรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปนะคะบอกเลยพิเศษสุดๆ
อ่า แล้ว และปุ่มปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรคะพี่เมย์
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ บอกแล้วว่ามันเป็นตัว multifunction นะคะ เจ้าตัวปุ่มตัวนี้นะคะ สังเกตจะคล้ายๆกับปุ่มเลโก้นะคะเป็นเลโก้แบบดูโปรนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอหยิบของแป๊บหนึ่งอ่า นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าที่บ้านใครมีเลโก้ที่เป็นเลโก้ดูโปรนะคะ สามารถหยิบมาประกอบ อ่า ได้แบบนี้เลยนะคะ
เป็นเสริมสร้างโครงสร้างด้านข้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดแบบใครอยากจะแบบมาแบบยิ่งใหญ่ตะการตาก็ต่อเป็นโครงใหญ่ไปเลยค่ะอ่า
อือหือ
แต่ก็อย่าให้หนักมากนะคะ เดี๋ยวน้องแบกรับภาระหนักขึ้นไป
โอ้
ใช่ค่ะ อ่ะ เฮ้ย กล่องนึงเหรอคะ ให้อะไรมาบ้างคะบอกเลยว่าเยอะ
อะ กล่องสีส้มของพี่เมย์เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องสีเขียวก็คือกล่อง Activity Box นี้นะคะ ว่าจะมีความน่าสนใจอะไรอยู่บ้าง เปิดขึ้นมาค่ะจะมีของอยู่หลายสิ่งด้วยกันนะคะ แต่อย่างแรกที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะอ่ะมีลักษณะเป็นแผ่นๆ เขาให้มาหลายแผ่นด้วยกันนะคะ สิ่งนี้ค่ะเรียกว่าแผนที่อัจฉริยะค่ะ หรือว่า Interactive Maps นั่นเองนะคะ โดยเขาให้มาถึง หก แผ่นด้วยกันค่ะ แต่เป็น หก แผ่นที่มีลักษณะหน้าหลัง นั่นก็คือรวมแล้วเนี่ยเขาให้แผนที่มาทั้งหมด
อืม
สิบสอง แบบ สิบสอง ทีมนั่นเองนะคะ
โอ้โห เยอะเลย
ชื่อเขาบอกว่าเป็นแผนที่อัจฉริยะค่ะ แต่มันจะอัจฉริยะยังไงคะพี่เมย์
บอกเลยว่ามันอัจฉริยะจากตัว Tale-Bot เนี่ยแหละค่ะใช่ Tale-Bot นะคะ
อ่า
ตัวนี้นะคะเขามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับปากกาพูดได้ค่ะโบโบ
เฮ้ย
อ่าหรือเซ็นเซอร์ที่มีชื่อย่อสั้นๆนะคะ เรียกว่า โอ ไอ ดี นะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะจะ detect นะคะตัวแผ่น map ของโบโบเนี่ยนะคะว่าแผ่นแบบนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะคะ โดยที่เราไปวางไว้ที่ตัวสัญลักษณ์ของ Tale-Bot ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะสั่งงานอะไรต่างๆ
อืม
ตามที่แผ่น map เขาต้องการได้เลยนะคะอ่ะ
โอ้
ก็มันก็จะพิเศษตรงที่ว่าแผ่นแบบนี้นะคะเขาจะไม่ได้สกรีนแบบธรรมดา ไม่ใช่แค่เครื่องปริ้นธรรมดาที่จะปริ้นได้นะคะ
มันพิเศษยังไงคะพี่เมย์
ตัวเครื่องตัวแผ่นสกรีนนี้นะคะ ถ้าสังเกตใกล้ๆ จะบอกว่าใกล้ๆ อันนี้คือเต็มที่ของกล้องและใกล้สุดนะคะ หรือว่าถ้าทุกคนมีนะคะ ก็สามารถที่จะสังเกตกับตัว map ของตัวเองนะคะ เขาจะมีเป็นแผ่น grid หรือ dot นะคะ เล็กๆนะคะสกรีนอยู่ตามช่องเล็กๆนะคะของแต่ละรูปเลยนะคะ
โอ้
ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่ทำให้มีการโต้ตอบกับเจ้าตัว Tale-Bot อันนี้นะคะ ซึ่งทำให้ทั้งแผนที่และตัว Tale-Bot อัจฉริยะมากขึ้นนะคะ
ว้าว
อืม
นอกจากแผนที่จะอัจฉริยะแล้วนะคะ ในกล่องค่ะ เขายังมีเป็นสมุดสติกเกอร์อัจฉริยะให้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์หลายรูปแบบหลายภาพลักษณ์ด้วยกันนะคะ สามารถใช้สติกเกอร์นี้กับอะไรได้นะคะ ก็คือเราสามารถหยิบแกะสติกเกอร์จากในสมุดเล่มนี้นะคะ มาติดไว้
อ่า
บน แผนที่ blank อย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นสติกเกอร์รูปเจ้าหญิง monster เจ้าชายต่างๆนี้นะคะ สามารถออกแบบเป็นเรื่องราวของตัวเองได้เลยนะคะอ่ะโอเค ต่อไปค่ะ มาที่กล่อง Command Card อันนี้นะคะ หรือด้านในก็จะเป็นการ์ดคำสั่ง เขาให้มากถึง สามสิบสอง ใบค่ะ
โอ้โห
อืม
ให้การ์ดมาเยอะเชียว
ด้านในก็จะเป็นการ์ดคำสั่ง เดินหน้า เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
เลี้ยวขวา เต้นรำต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นคำสั่งเดียวกันกับคำสั่งที่อยู่บนตัวเจ้า Tale Bot Pro นี้นะคะ ใช้การ์ดนี้ในกรณีที่ถ้าเส้นทางการเดินทางของ Tale Bot Pro ค่ะ มีความยาว มีความซับซ้อนนะคะสามารถใช้การ์ดคำสั่งนี้ในการวางแผนการเดินทางหรือจะเป็นการ
อืม อืม
recheck ความถูกต้องของคำสั่งก่อนที่จะป้อนลงไปบนตัว Tale Bot Pro นี้นะคะ
อ่าก็อย่างเช่นก็กดตามแบบนี้ใช่ไหมคะอ่า
อ่า ใช่ เพื่อให้น้องสามารถวางแผนได้นะคะ อ่ะต่อมาค่ะ เหมือนกับของพี่เมย์มี User Guide ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
กล่องนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ หากเราเนี่ยมีความสงสัยเกี่ยวกับภารกิจกิจกรรมแผนที่ต่างๆเนี่ย สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Activity Guide เจ้าตัวเล่มสีเขียวนี้เลยนะคะ
อืม
มาถึงอย่างสุดท้ายค่ะ จะได้เห็นว่า Tale Bot Pro เนี่ยมีความน่ารักจิ้มลิ้มแล้วใช่ไหมคะ แต่เรายังอยากจะเสริมสร้างให้น้องเนี่ยมีบทบาทที่มากขึ้น
อ๋อ
ด้านในเขาก็มีเป็นหน้ากากตัวละครสมมติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเด็กชายตากลมแบ๊วอันนี้นะคะ
อืม
หรือจะเป็นมาดแมนหน่อยจะเป็นรถตำรวจแบบนี้ หรือจะน่ารักปุ๊กปิ๊กเป็นกระต่ายสีชมพูอย่างนี้นะคะ สามารถประกอบเข้ากับตัว Tale Bot Pro ได้เลยนะคะ รวมกับชิ้นส่วนต่างๆ วันนี้เราเลือกใช้ชิ้นส่วนสีส้มนี้นะคะ ปึ๊บประกอบเข้าไปอย่างนี้ ทั้งสองด้านเลยนะคะ อ่าจะเห็นว่าน้องมีความน่ารักมุ้งมิ้งขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ
<laughs> ได้
อ่า
อ่าบอกเลยว่า <laughs> น่ารักมากนะคะชุดนี้นะคะ
ใช่
น้องๆสามขวบนะคะ ก็จะชื่นชอบกับเขาแน่ๆนอนนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆคือการ coding นะคะ เป็นการที่ไม่ใช่การเขียนโปรแกรมนะคะผ่านแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ
อืม
การ coding เนี่ยคือการให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะว่า step หนึ่งเราควรจะทำอะไร step สองเราควรจะทำอะไร ซึ่งภารกิจต่างๆในกล่องของ Mobo เนี่ยค่ะ Activity Box เนี่ยจะเป็นตัว guideline นะคะ ให้เด็กเรียนรู้การวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน
อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหาได้
ค่ะเรียกว่าครบจบในกล่องเดียวเลยใช่ไหมคะพี่เมย์
นะคะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ถ้าสนใจเนี่ยเราติดต่อซื้อได้ที่ไหนคะพี่เมย์
บอกเลยค่ะ ติดต่อได้ที่บริษัท GAMMACO ประเทศไทยนะคะ หรือติดต่อได้ที่ลิงก์นี้นะคะ search ที่ลิงก์นี้นะคะ ดูได้เลยนะคะว่าอยากจะเลือกซื้อ Tale Bot Pro นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด